ที่นี่บ้านโจรนะคะ สวัสดีค่ะ โจรมาถึงบ้านแล้ว โจรอยู่ที่บ้าน บ้านโจรตอนกลางคืนสวยมากค่ะ วิวสวย บ้านโจรน่าอยู่ ถ้าใครจะมาเที่ยวหาโจรมาได้เลยนะคะ บ้านโจรวิวสวยมาก อยู่บนเขา โจรชอบที่นี่มาก มันเงียบสงบดีค่ะ ที่นี่ตอนนี้เร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่งค่ะ แต่ที่นี่กลางคืนอากาศดีมาก โจรชอบที่นี่มาก ถ้าใครมาหาโจรที่ไต้หวันโจรพาเที่ยวนะคะ คอนโดบ้านโจรอยู่มีเก้าหลัง เอามี 12 หลังค่ะ โจรอยู่หลังที่ 9 โจรอยู่คอนโดหลังที่ 9 ชั้น 3 ที่นี่อากาศดีมากค่ะ เงียบสงบ มีเสียงนกร้องด้วย แล้วก็ข้างล่างเป็นที่ออกกำลังกายนะคะ เช้ามาใครจะออกกำลังกายก็ได้ ตอนนี้อากาศดีมากค่ะ ไม่ร้อน เย็นสบาย